สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าดับล่างตรงบ่ซั่นจ้าเพิ่นว่าคำนวณไว้แล้ว มาเบิ่งค่ะดับล่างตรงงวดนี้เนาะจ้าน่าจะเป็นแนวทางของอัน ศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะจ้ะดับล่าง 28 44 60 15 02 86 99 57 และ 31 อันนี้คือแนวทางดับล่างตรงๆเพิ่นเนาะจ้ะไม่ควรนำไปใช้สำหรับงวดนี้ครับวสันเพิ่นว่าจากแนวทางของอันศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางความมุ่งมั่นตั้งใจวสันจ้าพี่น้องเอาไปเบิ้งวสันค่ะพี่น้องจากแนวทางของเพิ่นแนวทางเด่นบนเพิ่นเนาะจ้ะเลขตารางเพิ่นงวดที่แล้วเข่าด้วยพี่น้อง มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจ้ะสูตรนี้เพิ่นจับให้พี่น้องคะ41 51 37และ47ว่าสันจวดจัดฟาดบึมค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของศิษย์หลวงพ่อโสธรด้วยกันจ้ะ แนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะ เพิ่นเน้นอยู่ที่63กับ93เนาะพี่น้องอ่ะมากระจวดชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ2ตัวล่างเนาะค่ะ2ตัวล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้อง มากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะจ้ะ แอดบักหำหน่อยให้มาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าฟันซีได้พี่น้องงวดนี้โตเดียว43ถ้าให้ยายแม่ซีจับให้ก็จะเป็น03 04และ43เพราะว่าเพิ่นบอกเอาไปวิ่นเนาะพี่น้อง0 0 3 4เอาไปจับวินเพิ่นฟันตัวเดียวเน้นๆคือ43เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ไปจับคือ03และ04อ่ะจวดจาดได้จากแนวทางของบังหำหน่อยเนาะจ้ะเด็กวิ่งเพิ่นกับเขาดีได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มล่างแอดหน้าพี่น้อง ดับศูนย์ล่างค่ะพี่น้องคะงวดนี้แสดงว่าเพิ่นได้คือกันกับยายไพ่แต่ว่าเพิ่นตัดหนึ่งออกเพิ่นบ่เอาหนึ่งดับเพิ่นเอาศูนย์ดับเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่สีมีดับอยู่2ตัว0กับ1เนาะจ้ะแต่ว่ายายไพ่สีเลือกดับ1เนาะจ้ะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอพี่น้อง ของแอดหน้าเนาะจ้ะ2ตัวล่างชุดเต็มแอดนานาพี่น้องมาแล้วเด้อจ้ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดมาลีพี่น้องจ้าเด่นล่างแอดมาลีเด่น6กับ8ฟัน8พี่น้องจ้า87เน้นๆ81กับ85เป็นตัวรอง อันนี้คือแนวทางเด่นล่างแอดมาลีและ2ตัวล่างแอดมาลีพี่น้องจ้ามากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่าเด่นล่างเล่นล่างงวดที่แล้ว013มา3เนาะพี่น้องงวดนี้568แต่ว่ายายไพศรีมีเลือกอยู่ที่5กับ7เนาะจ้ะยายไพศรีมัก5กับ7มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างดับล่าง1งวดที่แล้วยายไพศรีบอกว่าเลขดับยายไพศรีหลุดเลขวิ่งหลุดแต่เลขดับเอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องดับ1ล่างค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพิกัดล่างร้อยล้าน เพิ่นบอกว่า51 52วิ่งล่างแล้วรวย5และ1ว่าสั้นพี่น้องจากแนวทางพิกัดล่างร้อยล้านเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางรับกิน2ตัวเทิงลงให้แล้วเนาะพี่น้องเหลือรับกิน2ตัวล่างมาแล้วค่ะ20ถึง29จากแนวทางแอสโซอยู่เนาะค่ะผู้ใดมักกะจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางอินซี่เทาเนาะจ้ะอินซีพเนจรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อนบอกว่า3ตัวหน้า3ตัวท้ายว่าสั้น085 095 005ตัวร่องก็จะเป็น207 217และ227จากแนวทางอินซี่เทาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะจ้ะงวดที่แล้วล่างเข้า73เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า48 49 40 58 59 50เน้นๆตัวเดียวแข็งๆ58หาสิมาล้างอีหลีบ่พี่น้องอ่ะจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของหนูน้ำเนาะจ้ะทับแม่นเพิ่นนั่นถ้าไปจับใส่ของแกไปสีก็สิเป็น58และ78คือกันกับแนวทางของแอดมารีกับแอดนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดลูกน้ำเนี่ยนะสายน้ำเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงแป่นเนาะจ้าลุงแป่นบอกว่า1 เมษายน66เด้อ651 51 93 29 43 3ตัวท้ายคือ763และ 413 สามตัวท้ายคือ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 โอนท้ายข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรจากแนวทางของลุงแป้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมยศวสันจ้าเพิ่นว่าคันบ่แม่นของแท้ยายไพศรีกะขอโทษอาจารย์หลายๆเนาะค่ะเพราะว่าเขาเจ้าลงมาแบบนี้แต่ว่าเป็นของอาจารย์อีหลีซื่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องซื่อข้างบนเพิ่นเนาะจ้ะสมยศวสันเนาะพี่น้องสิงห์เอกสุวรรณเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้มา4 1/4/66 วสันพี่น้อง 1/4/66 เพิ่นบอกว่า726ตัวเน้นเนาะจ้ะ927 728 2ตัวคือ 23 36 และ 38 พี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะอาจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุป 2 ตัวล่างของแอดนันเนาะจ้าสรุป 2 ตัวล่างแอดนันมาแล้วเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าวิ่ง 0 และ 2 40 60 80 42 62 และ 82 ค่ะพี่น้องค่ะขั้นมากระจวดน้ำเพลินได้เลย จากแนวทางสรุปล่างแอดนั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างกินนารีวสันจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของ SKE เนาะจ้ะงวดที่แล้ว 2 3 4 มา 3 เนาะจ้ะงวดนี้ 7 8 9 ตัวใดซีมาวสันพี่น้องคะอ่ะจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยจากแนวทางของ SKE นะจ้ะสูตรวิ่งล่างกินนารีวสันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง 2 สูตรเพิ่นพี่น้องจ้า2สูตร แนวทาง 2 สูตรมา 10 หน่วยบนเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะสูตรแรกเพิ่นงวดที่แล้วมาทั้ง 7 ทั้ง 3 เนาะจ้ะสูตรที่ 2 มา 3 เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สูตรแรกเพิ่นเก้ากับ4เด้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะจ้ะสูตรที่ 2 2 3 4 5 6 สูตรแรกเก้ากับ4พี่น้องจากแนวทางของอาจารย์ธีรพัฒน์เนาะค่ะ อ่ะพิจารณาไปแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งครบพี่น้องคะแนวทางเลขดับบน ดับล่างของอาจารย์ชนพลเนาะจ้ะงวดที่แล้วอาจารย์ชนพลดับ 8 บน มาเนาะค่ะหลุดพี่น้องคะอาจารย์ชนพลว่าหลุดเนาะงวดนี้ดับ 1 บนเนาะจ้ะดับ 2 ล่าง ดับ 1 บน ดับ 2 ล่างเนาะจ้ะงวดที่แล้วดับล่างเอาอยู่ แต่งวดนี้มาแต่ดับเทิงเอาบ่อยู่เนาะจ้ะดับบน 1 ดับล่าง 2 จากแนวทางเลขดับของอาจารย์ชนพลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าไร้ดาวไร้วาสนาวาสันจ้าพี่น้องจ้า ไล่ดาวไล่วาสนาพี่น้องเพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างตัวเดียวคือ0อ่ะมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะเพิ่นจับคู่ให้เพิ่นบอกว่า 04 08 และ 09ขั้นมากระจวดน้ำเพิ่นโหลดเดอร์ว่าซั่นท้ายคลิปนี้ยายไพศรีขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆยายไพศรีขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า